และแล้ว Roblox ก็ได้มี map ที่เกี่ยวข้องกับ TikTok เกี่ยวข้องยังไงมาดูกัน map นี้ชื่อว่า map Clip It ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันจะจำลองให้เราเนี่ยมาทำการถ่ายคลิปเหมือนใน TikTok เลยทุกคนเหมือนจริงๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่นิวเนี่ยได้ลองเข้าไปสัมผัสดูแล้ว อยากรู้ว่าจะเหมือนใน TikTok แค่ไหน แล้วก็ถ้าเกิดเราอัปโหลดคลิปลงไปเนี่ยเราจะกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนได้หรือไม่ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันกับ map Clip It บอกเลยว่า map สวยมากสวยจริงๆ คือแบบสวยเลยอ่ะดูดิสวยไหมสวยมากทำไม map นี้ถึงต้องทำให้สวย ก็เพราะว่าไม่ว่ามุมไหนของ map นี้ก็สามารถใช้เป็นที่ถ่ายคลิปลง TikTok ได้ อย่างเช่นเพื่อนคนนี้กำลังถ่ายคลิป TikTok อยู่แน่นอนนะ เพราะว่าเธอก็กำลังเต้นอะไรแบบนี้นะเห็นไหมอ๋อนี่ไงถ้าเกิดมันขึ้นว่า recording เป็นตัวแดงๆแบบนี้เนี่ยแปลว่าเธอกำลังถ่ายคลิปอยู่นะ แล้วเราจะเข้าไปดูคลิปเพื่อนได้ยังไงนี่เลย เราก็ต้องมาคลิกตรงนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นหน้าจอการเล่นคลิปนั่นเองนะอ่ะลองคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยนี่คือคลิปวิดีโอของเพื่อนเราที่เอาลง TikTok นั่นเอง ลองดูคลิปเธอกันนะนี่จะเป็นคลิปที่แบบว่าอะไรเดี๋ยวนะ ตอนแรกเธอเป็นแต่งตัวแบบนี้ แล้วก็กลายเป็นแบบแต่งตัวสวยๆเป็นไงหุยแล้วก็จะบอกว่าเธอคนนี้นี่มีการกดหัวใจต้องหกร้อยแน่แล้วก็มีคอมเมนต์ต้องหนึ่งร้อยกว่าไหนขอกดดูคอมเมนต์หน่อยดิก็มีคนมาคอมเมนต์เธอจริงๆนะแล้วถ้าเกิดเราอยากเลื่อนดูคลิปอื่นจะเป็นยังไงนี่เลยก็เลื่อนแบบนี้เลื่อนลงมา อันนี้ก็จะเป็นคลิปโอ้โหเดี๋ยวนะอุ้ยสุดยอดเลยอ่ะเนี่ยตอนแรกกลายเป็นอวตารเบคอนใช่ไหมแล้วพอเธอตีลังกาลุกขึ้นมาเธอก็กลายเป็นร่างสวยโอ้จะบอกว่ามีคนกดใจให้คลิปนี้ สี่พันหกร้อย หัวใจ มีถึง หนึ่งพันแปดร้อย คอมเมนต์ โอ้ my god แล้วมันยังสามารถมีให้เรากดดูชุดได้ด้วยนะ ว่าเพื่อนเราอะใส่ชุดอะไรบ้างนี่ ส่วนคลิปต่อมาอะอะไรเนี่ย เมื่อเมื่อฉันล้มจากอาคาร เหมือนกับว่าเมื่อฉันตกตึกอะไรแบบนี้ป่ะ อ๋อโอเค มันก็จะแปลไทยงงๆหน่อยนะก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าตัวละครเราเนี่ยโดดลงมาฮะ จะบอกว่าทำคลิปแค่นี้ เธอได้รับการกดหัวใจไป สามพัน หัวใจทีเดียว เอาแหละ เดี๋ยวเรามาทำการสร้างสรรค์คลิปของตัวเองดีกว่า มาดูกันนะว่าถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยลองถ่ายคลิปตัวเอง แล้วก็ลงไปใน TikTok ของ Roblox เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้เธอคนนี้เนี่ยถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันขึ้นว่า editing คลิป แปลว่าเธอคนนี้กำลังตัดต่อคลิปอยู่เพื่อที่จะพร้อมลงนั่นเอง งั้นเดี๋ยวลองมาถ่ายตรงนี้ละกันนะนี่ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งแล้วก็มีพ็อปเป็นไฟด้วยสวยดี การที่เราจะถ่ายคลิปนั้นก็ให้เรากดตัวบวกตรงนี้นะอ่ะพอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าการถ่าย แต่รู้สึกว่ามันจะมีให้เราเลือกสภาพแวดล้อมด้วยนะทุกคนนะ มีไปถ่ายที่บ้าน มีไปถ่ายในเมืองอะไรแบบนี้นะ อ๋อ มีให้เราเลือกฉากเปลี่ยนฉากด้วยเห็นไหมเนี่ย โอ้สุดยอดเลย หรือว่าจะไปถ่ายตรงนี่เลย ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเราสามารถแบบเปลี่ยนฉากได้เองเลยนะ แล้วอันนี้มันก็จะมีให้เราแบบว่าเลือกภาพเคลื่อนไหว หรือว่าเลือกท่าทางนั่นเองนี่ สมมุติถ้าเกิดเราอยากถ่ายคลิปเต้นนะ เราก็เลือกตรงแบบว่าเต้นอะไรแบบนี้นะ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบคลิปเต้นอะไรแบบนี้นะ เออ มันมีท่าเต้นให้เราแบบเลือกเยอะมากทุกคนแบบเยอะจริงๆอ่ะ เออ จะเต้นท่าไหนเต้นโชว์อะไรก็ได้นะ เออ นี่เป็นไง โอ้โห ท่านี้คือแบบว่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนชุดก็ได้นะ นี่ โดยการที่แบบว่าเข้ามาแต่ง เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะทำคลิปแบบว่าแต่งตัวแบบเบคอนก่อนดีกว่า เอาเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่นี่คือแบบว่าเอาออกให้หมดเลยนะ เราจะแต่งตัวแบบเป็นเบคอนนะ แล้วตอนนี้พี่นิวก็แต่งตัวเป็นเหมือนเบคอนธรรมดานะ อะไรแบบนี้อะแล้วก็ทำการบันทึกชุดไปก่อนแล้วกันนะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวได้บันทึกชุดไว้สองชุดนะ นั่นคือชุดเบคอนธรรมดา แล้วก็ชุดที่พี่นิวแต่งตัวแล้ว พอเราแต่งตัวเสร็จแล้วแบบนี้เราก็มาทำการอัดคลิปกันเลยดีกว่านะ แล้วคราวนี้เราก็เลือกท่าทางการเต้นนะ สมมุติเราเลือกท่าทางการเต้นนี้ใช่ไหมอ่ากดถ่ายไปก่อนฟึบหยุดกดหยุดพอกดหยุดปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนท่าทางเป็นท่าทางแบบนี้หนึ่งสองสามฟึบกดหยุดอ่าโอเค แล้วหลังจากนั้นพี่นิวเนี่ยก็ไปทำการเปลี่ยนชุดนะ ไปทำการเปลี่ยนชุดที่เราบันทึกไว้อีกชุดหนึ่งคือชุดที่เราแบบแต่งตัวดีๆแล้วนะประมาณนี้อ่ามาคราวนี้เราก็ทำการใช้ท่าเต้นเดิมแบบนี้นะ โดยการแบบว่ากดอัดอีกรอบนึงมาดูกันฟึบอ่าอ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ไม่รู้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วก็มาลุ้นกัน <laughs> อ่ะมาดูนะว่ายังไงอ่ะอันนี้ไงเหมือนกับว่าเป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่าเราเนี่ยเป็นเบคอนธรรมดาใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยมาแปลงร่างเป็นตัวแบบนี้แต่จะบอกว่ามันก็ยังไม่ค่อยเนียนนะถ้าเกิดมันยังไม่ค่อยเนียนเนี่ยเราก็ทำการถ่ายใหม่จนกว่ามันจะเนียนนะทุกคนนะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยเนียนหรือยังมาดูกันนะอันนี้พี่นิวถ่ายใหม่นะเนียนหรือยังฟึบเอ้ยเนียนอยู่นี่เป็นไงล่ะนี่เต้นไปเต้นมาเต้นโยโย่แล้วคราวนี้ก็นี่แปลงร่างเป็นชุดสวยมันสามารถแบบว่าใส่ข้อความไปได้ด้วยนะแล้วเราก็พิมพ์ไปว่าเปลี่ยนเบคอนนี่ตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ใส่ข้อความเข้าไปแล้วใช่ไหมว่าเปลี่ยนเบคอนนะนี่เปลี่ยนเบคอนให้กลายเป็นแบบว่าแต่งตัวสวยๆแบบนี้แล้วมันยังใส่เพลงเข้าไปได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยใส่เพลงเข้าไปได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวไม่สามารถเปิดเพลงได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่เราก็ใส่เพลงอะไรเข้าไปก็ได้แล้วกันนะซึ่งตอนนี้พี่นิวก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเพลงอะไรนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปตรงนี้นี่เลยมันก็จะมีให้เราเขียนคำบรรยายคลิปนะแล้วมันก็มีการให้เราเลือกภาษาไทยด้วยนะเออเลือกเป็นภาษาไทยอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่แบบว่าคนไทยมาเจอคลิปเราอ่ะจะได้เห็นถ้าเกิดอยากให้คนเห็นคลิปเราเยอะๆเราก็ใส่แฮชแท็กไปนะสมมติพี่นิวใส่แฮชแท็กว่า Roblox อะไรแบบนี้นะนี่แล้วก็ทำการกดเผยแพร่อ่ะตอนนี้เรากำลังเผยแพร่คลิปสู่สาธารณชนนะอ่าแล้วนี่คือคลิปเราที่เผยแพร่ไปแล้วมาดูกันก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าพี่นิวแต่งเป็นเบคอนธรรมดาก่อนแล้วค่อยกลายร่างเป็นตัวละครพี่นิวที่แต่งตัวสวยๆนะประมาณนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งลงคลิปไป มันก็ยังไม่มีคนมากดใจเรานะ แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราลงไปกี่คลิปแล้ว ก็ให้เรามากดตรงโปรไฟล์ตรงนี้นี่ โดยเข้าไปที่โปรไฟล์ของฉัน จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราลงไปแค่คลิปเดียว แล้วก็ยังไม่มีผู้ติดตามนะ ก็มาลุ้นกันนะว่าจะมีใครแบบเออเข้ามาดูคลิปเราไหม ถ้าเกิดเราอยากเข้าไปดูช่องของเพื่อนคนนี้เนี่ย ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวเพื่อนแบบนี้นะ กดเข้าไปแบบนี้ แล้วคราวนี้มันก็จะขึ้นคำว่าโปรไฟล์ เราก็คลิกเข้าไปตรงโปรไฟล์เพื่อนเลย แล้วเราก็จะเห็นช่องเพื่อนเรา แต่เพื่อนเราคนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลงคลิปสักคลิปเลย แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีให้ติดตามด้วยนะ เออ แจ่มมากอะว่าแต่ตอนนี้มีใครเข้ามาดูคลิปเรายัง มียังนะอ่ะก็ยังศูนย์คน <laughs> แล้วก็ชอบแบบนี้ตรงที่ว่าไม่ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ มันบอกหมดเลยนี่ อย่างเพื่อนคนนี้เขากำลังดูคลิปอยู่ มันก็จะขึ้นบนหัวเลยว่ากำลังดูคลิปอยู่ ถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยกำลังดูคลิปใช่ไหมเออ มันก็จะขึ้นบนหัวพี่นิวว่ากำลังดูคลิปอยู่นะ อันนี้พี่นิวกดเข้ามาดูคลิป เจอคลิปตัวเองเลยเห็นไหม ไม่มีใครมาดูคลิปเราหน่อยเหรอ เนี่ยเราอุตส่าห์ตัดต่อนะ ส่วนคลิปต่อมาอุ๊ยเลิศหน้าโหแต่งหน้าเลิศมากเลยอะ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นการเต้นของน้ำพุ อ๋อเหมือนกับว่าสาวๆนี่คือไปยืนเต้นโชว์ตรงน้ำพุ แล้วก็มีคนกดใจถึง สองพันเก้าร้อย หัวใจอะ่ะ แล้วคลิปเธอคนนี้คอนเทนต์คล้ายๆพี่นิวเลย คือตอนแรกเนี่ยเป็นเบคอนธรรมดาใช่ไหม แล้วเธอเนี่ยก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นตัวสวยๆอะไรแบบเนี้ย เออ สวยอะแล้วทำเนียนมากอะกดหัวใจให้เลย แล้วเรายังสามารถคอมเมนต์เพื่อนได้ด้วยนะ เราก็บอกไปว่า so cool แบบสุดยอดอะไรแบบนี้นะ นี่พี่นิวก็เมนให้เพื่อนไปนะ แล้วพอเราเมนปุ๊บนี่ความคิดเห็นเรามันก็จะไปอยู่ตรงนี้ นี่โห แล้วนี่คือรูปโปรไฟล์พี่นิวเหรอเนี่ย <laughs> บอกเลยว่ามันเหมือนใน TikTok จริงๆอะทุกคนเหมือนเลยอะกับแบบนี้นะ ตอนนี้มีคนดูคลิปเราหรือยังนะแทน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 เออเออเออศูนย์คน ยังไม่มีใครเข้ามาดูคลิปเราเลยเหรอ มีวิธีไหนโปรโมทคลิปไหมจ๊ะ และตอนนี้เราก็ย้ายสถานที่มาถ่ายคลิปในปราสาทพระราชวัง เดี๋ยวเราเรามาเปลี่ยนตัวละครเราให้เป็นเหมือนเจ้าหญิงสวยๆแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่าในแมปนี้เนี่ยเครื่องแต่งกายคือสามารถสวมใส่ได้ฟรีหมดเลยเราก็ลองแต่งเป็นเจ้าหญิงกันแล้วกันนะ เออ เจ้าหญิงผมขาว อุ้ยน่ารักมากทุกคน แล้วเราก็ผมทรงเก่าออกไป อุ้ยอย่างน่ารักอะแบบน่ารักมาก เราเป็นเจ้าหญิงเราก็ต้องทำการใส่มงกุฎนะ เอามงกุฎสีชมพูไหมโอ้โหเดี๋ยว ไอเราก็นึกว่ามงกุฎใหญ่ก็ติดนึง งั้นเอาเป็นมงกุฎนี้ละกันนะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะทุกคนนะ นี่เป็นมงกุฎสีขาวสะท้อนแสงแบบนี้สวยมาก ชอบแบบนี้ตรงที่ว่าชุดฟรีตัวละครฟรีฟรีหมดเลยเดี๋ยวเจ้าหญิงจะมาถ่ายคลิปลง TikTok ใน Roblox ดีกว่า เราก็เลือกท่าทางที่แบบว่า อุ้ยเดี๋ยวนะเจ้าหญิงคอหมุนไม่ได้นะเจ้าหญิง <laughs> เริ่มทำการอัดกันเลยนี่ โดยการที่จะเป็นฉากที่เจ้าหญิงเนี่ยเดินมาตรงบัลลังก์นะฟึบแล้วคราวนี้เราก็กดหยุดก่อน กดหยุดคลิปปุ๊บก็กดใหม่นะ ก็จะเป็นฉากที่เจ้าหญิงหันหลังเดินไปแบบนี้ แล้วเราก็ทำการกดนั่งแบบนี้ โอ้โหท่านั่งเจ้าหญิง <laughs> ก็ทำการกดเล่นอ่ะกดเล่นแบบนี้กดหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการกดเล่นอีกแล้วเราก็กดนี่นะเจ้าหญิงลอยตัวลอยตัวสิจ๊ะอ่าเป็นไงเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงวิเศษเลยแบบนี้ลอยตัวได้แล้วก็หล่นลงมาแค่นี้แหละจบมาดูคลิปกันว่าจะเป็นยังไงนี่เลยก็จะเป็นที่เจ้าหญิงเดินมาตรงบัลลังก์ตรงนี้แล้วคราวนี้เจ้าหญิงก็เดินหันหลังไปที่บัลลังก์แล้วเจ้าหญิงก็นั่งลงด้วยท่าทางที่สวยงามแล้วเจ้าหญิงก็ทำการลอยตัวขึ้นแบบนี้เป็นไงอ่าแล้วก็ตกลงมาตกสิตกอ่าเรียบร้อยคลิปจบแล้วแค่นี้แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าข้าคือเจ้าหญิงแล้วคราวนี้เราก็ทำการสร้างคลิปเลยเราก็ทำการตั้งชื่อคลิปนะอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะใส่แฮชแท็กอะไรก็ได้นะอันนี้พี่นิวใส่ว่า prince ที่แปลว่าเจ้าหญิงแล้วก็แฮชแท็ก Roblox แบบนี้นะอ่าเผยแพร่ไปเลยเนี่ยตอนนี้เราก็ทำการอัปโหลดคลิปลงแพลตฟอร์ม TikTok Roblox แล้วนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปเก่าเรากันดีกว่าว่ามีคนเข้ามาดูหรือยังนะทืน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 เออก็ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย <laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาดูคลิปนี้เลยถ้าเกิดใครอยากมาเล่น map นี้เดี๋ยวพี่นิววางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ map นี้สนุกนะทุกคนถ้าเกิดใครตัดต่อคลิปดีๆหรือว่าแต่งตัวสวยๆใน map นี้เนี่ยแล้วก็ถ่ายคลิปลงเนี่ยคุณอาจจะดังเพียงชั่วข้ามคืนก็ได้และแล้วเราก็มาเจอ <laughs> น่ารักอ่ะเฮ้ยนี่สนใจมาถ่ายคลิปด้วยกันไหมเนี่ย <laughs> ด้วยความที่อยากเห็นว่าเขาลงคลิปยังไงเข้ามาดูโปรไฟล์เขาดีกว่านะและนี่ก็คือคลิปที่เขาอัปโหลดลงนี่ไงเขาแต่งตัวแบบนี้แล้วคลิปเขาก็มีคนดูด้วยอะ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะ Wakanda Forever อย่าบอกนะว่านายยังไงเนี่ยอ๋อถ่ายคลิปยืนคู่กันเฉยๆแต่ว่าตัวนายน่ารักมากอะ่ะเฮ้ยจะบอกว่าคลิปนี้เธอคนนี้ทำดีมากๆเลยจะบอกว่ามีคนกดใจให้เธอถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หัวใจมาดูกันว่าทำไมพี่นิวถึงบอกว่าเธอทำคลิปดีนี่ดูเหมือนกับว่าเธอเดินไปที่แห่งหนึ่งแล้วยังไงแล้วเธอก็เดินไปมันมีแต่ความเฟ้งฟ้างเฮ้ยแล้วเธอก็ถูกว้าไปที่แบ็กรูมว้าวอ้าวอ่าเป็นไงเธอทำคลิปได้ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะแล้วดูเหมือนกับว่าเธอทำหลายตอนด้วยนะถ้าเกิดทำคลิปดีๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนดังได้จริงๆนะ